กันแดดดี UV ไม่กล้าแตะผิวหน้าแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้อาร์มจะพาทุกคนผิวหน้ารอด ปลอดภัยจากทุกการทำร้ายจากแสง UV นั่นเองนะครับแต่ถ้าไม่มีหลอดนี้ไม่รับประกันนะครับฝ้ากระหน้าหมองคล้ำมาอย่างแน่นอน แต่ถ้ามีหลอดนี้แล้วก็ปลอดภัยอุ่นใจแน่นอนครับกันแดดหลอดนี้เป็นกันแดดจาก HERBGOLD ครับสารสกัดจากสมุนไพรธรรมชาติ จากเมล็ดดอกบัว และก็ยังมีสารสกัดอื่นๆ ร่วมอีกถึง 12 ชนิดเลยนะครับค่า SPF 50 PA บวกบวกอีกด้วย ซึ่งเป็นค่าที่พิสูจน์แล้วว่าปลอดภัยต่อผิวหน้าของเรา แล้วก็ปกป้องผิวของเราให้ปลอดภัยจากแสง UV ได้จริงนะครับ เป็นเนื้อครีมกันแดดเนื้อเบจสีเขียวอ่อน เกลี่ยง่ายซึมไวครับ ไม่หนักผิวเลยนะครับ ใครที่มีผิวสองสีนะครับ หรือว่าผิวสีน้ำผึ้งทาไปแล้วกลัวจะหน้าขาววอกลอยจนเกินไปไม่ต้องห่วงครับ เนื้อครีมกันแดดตัวนี้จะปรับสภาพผิวให้ขาวขึ้นแค่1 step ใช้ได้กับทุกสภาพผิวได้อย่างแน่นอนครับ ไม่ว่าสภาพผิวแบบไหนผิวสีไหนก็ใช้ได้นะครับ และหลอดที่อาร์มถืออยู่นี้เป็นขนาดอยู่ที่ 15 กรัมนะครับ ใช้ได้นาน 30 วันเลยนะครับ มาในแพ็กเกจแบบนี้ แต่ราคานี่ครับเพียงแค่ 490 บาท ถ้าใครชอบความคุ้มค่าแนะนำเป็นไซส์ใหญ่ไว้ติดบ้านครับ แบบนี้เลยนะครับ ไซส์ใหญ่หลอดใหญ่กล่องสีทองแบบนี้นะครับ ข้างในจะบรรจุ 1 หลอด แต่ขนาดอยู่ที่ 30 กรัมครับ ใช้ได้นาน 60-90 วันเลยนะครับ ชอบความคุ้มค่าใช้ได้นานเลือกไซส์ใหญ่แบบนี้นะครับ แต่ถ้าชอบพกพาทาสะดวกทาได้ทุกที่เลือกขนาด 15 กรัม ไม่ว่าจะเลือกไซส์ไหนก็ผิวหน้าปลอดภัยจากแสง UV และก็มีผิวหน้าที่สวยใสไกลฝ้า HERBGOLD พร้อมดูแลผิวคุณให้ปลอดภัยจากทุกแสง UV ด้วยกันแดดหน้าใสจากสมุนไพรธรรมชาติ HERBGOLD เท่านั้นนะครับ